สวัสดีค่ะ ช่องน้องสาวบ่าวถิ่นกกอกนะคะ วันนี้ ตามลุงพลมาวัด ถ้ำภูผาป่องบ้านขัวสูงนะคะเนาะ แล้วก็มา มา ไหว้พระอาจารย์แจ๋ว ลุงพลจะมาทำอะไรที่นี่ ไปดูกันค่ะ
วานเรียบร้อย เกม
นี่เป็น
อ๋อที่นี่ก็มีแบบอ่าเครื่องหวายตะกร้าชาวบ้านที่เขาอ่ามาฝาก
อ๋อ
เนาะ มีพญานาค
มีเครื่องหวายของชาวบ้านตะกร้าหวายของชาวบ้านนะคะ ตะกร้าชาวบ้านทำนะคะ วัดอาจารย์แจ๋วตู้บริจาคซื้อที่ดินค่าน้ำค่าไฟค่ะ
ถ่ายได้ทุก
ไถ่ชีวิตของ
ทุกมุมเลยเด้อ อนุญาตให้ถ่ายทุกซอกทุกมุมเลยที่จะถ่าย
ค่ะ
ตอนนี้ให้ถ่าย ยังมีช่วงที่จะไม่ให้ถ่ายอยู่ ตอนนี้ก็ถ่ายจะถ่ายแล้วก็ถ่ายได้ทุกนั้น ถ่ายได้ตลอด โยมพลเกกับพระสวยกว่า กว่าพระอีกต่างหากบาง บางรูปแม้กระทั่งอาจารย์ก็กราบพระยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บางที อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเช่าบูชาก็ได้
ลุงพลกราบพระอยู่นะคะ
อ่ามาถึงเข้ามาแล้วก็ อันนั้นลิ้นพญานาค
นี่พญานาค
หรือลิ้นพญามังกรเป็น
พญานาค
นี่พญา
เป็นส่วนโคนลิ้น นะ ความยาวคาดว่าประมาณห้าหกวา
โอ้นี่เป็นส่วนหนึ่ง
คนลาวเก็บ
มีส่วนโคนลิ้นนะคะ
รักษาไว้หลายชั่ว อายุคน หักเป็นท่อนๆแล้วอาจารย์เห็นแล้วก็ภาวนาอุตส่าห์พาคุณตามลงไปเอาที่พัทยา
เป็นหินไปเลยเนาะ ลายเป็นหินไปแล้วเนาะ
โอ้ส่วนโคนลิ้นนะคะ
ไปตามเอาที่พัทยา
ครับเมื่อสักครู่ลุงพลเดินมามาชี้นี่นะลิ้นพญามังกร
ตกลงไปถึงพัทยาแล้วถึง
พญานาคราช
ป้ายพญามังกรชื่อป้ายนะครับบอกบอกบอก
โอ้
พญามังกรพญานาคราชคนเดียวกันครับ
พญานาคราชเดียวกันนะคะ
โอ้ ผมก็เพิ่งเห็นนี่เลยนะครับ
เพิ่งจะเคยเห็นเลย
มาถึงแล้วจะให้ ชมพู่สอง อายุเท่ากันกับน้องชมพู่เลยคนบ้านกกอกด้วยหน้าตาเหมือนชมพู่ใส่บาตรอาจารย์ทุกวันทุกวัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วันนี้เอามาให้ เอามาให้ลุงพลได้อุ้มหน่อยถ่ายรูปไว้เหมือนกันเป๊ะเลยใบหน้าทั้งอายุ ใส่บาตรอาจารย์ทุกวันทุกวันนะมานี้มาหา มาหาตุ๊กตาอาจารย์เรียกตุ๊กตา เหมือนกันเลย แม่ก็คนบ้านกกอกนั่นแหละบ้านกกอกมาอยู่บ้านโคสูงนี่มาทางนี้มา เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามาให้ลุงพลอุ้มหน่อย
คนเดียวกับวันวันงานใช่ไหม
เออเกิดปีเดียว
วัน
อายุ เท่ากันแล้วก็ใบหน้าเหมือนกัน ใส่บาตรอาจารย์ทุกวันอยู่หน้าวัดนี่แหละอาจารย์เลยให้
มาอยู่ตรงนี้
บอกว่าชมพู่สอง
มาให้ลุงพล
มันมีคนเหมือนมันถึง
อุ้มนะคะ มาหาลุง
อายุ
มาอยู่ตรงนี้มาหาลุงพลนะคะ
อายุเขาไม่ยืดยาว เออปีเดียวกัน
อยู่ที่วัดอาจารย์เจ๋งตอนนี้เขินอยู่เขินอยู่
อ้าวตุ๊กตามาให้มาทางนี้ตุ๊กตาตุ๊กตานะมาทางนี้
เขินอยู่ค่ะ
อ้าว
ไปหาลุงพลหน่อยค่ะ
ถึกถึกแม่นะมาที่แม่นะเข้ามาทางนี้จับ เออแม่จับมาให้ ให้เขาถ่ายเออเอามาทางนี้ ใบหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยคนบ้านกกอกด้วย เออ เอาเข้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะได้ถ่ายรูป เออได้ถ่ายรูปไปสักครั้งเป็นที่ระลึก <laughs> เข้ามา เข้ามาใกล้มา มายายนี่มาอยู่บ้านครัวสูงนี่ก็มีลูกมีเต้า อยู่ที่นี่หลายๆปีแล้ว
เขินค่ะเขิน
คนบ้านกกอกเลย เออ เออ
น้องเขินอยู่ค่ะ ไม่ร้องลูกไม่ร้องลูก
ขยับเข้ามาทางนี้
คนบ้านเดียวกันลูก
ขยับเข้ามามานั่งตรงนี้มามาเร็วๆมารับรางวัล รับรางวัลไม่เป็นไรกลัวกลัวอะไร เออ วันนี้ก็นัด นัดโยม มารับหลวงพ่อนำโชคหลวงพ่อเจกษัตริย์ หลวงพ่อเจกษัตริย์ อาจารย์จะร่วมอนุโมทนากับ ทีมงานของ โยมพลที่พวกเราพากันสร้าง พื้นศาลา สำนักสงฆ์ภูหลวง ก็เรียกว่า อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะ ร่วมอนุโมทนาด้วยนอกเสียจาก มีวัตถุมงคลเป็นหลวงพ่อเจกษัตริย์ ขนาด
คลิปรถเบนซ์เขาว่า
ขนาดขึ้นคอเขา
ตั้งเป็นส่วนตัวไว้นะ
ไหน
เขาสร้างมาถวาย
คลิปรถเบนซ์ที่แกลง
ก็ได้ จะขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อเจกษัตริย์
มาหรือเปล่าติดเดี๋ยวมันโทรมาหาป้าแตน
ช่วย
ใช่ติด
งาน
ผมปิดหนึ่งทำไม
วันขึ้นบ้านใหม่โยมพล
ไม่ เหมือนเจ้าของรถเบนซ์น่ะเขาบอกติดหลบมาแล้วติดเดี๋ยวมันโทรมาหาป้าแตน
วันที่ยี่สิบห้า
ทำไม
อ่า
ว่าคลิปรถเบนซ์ที่ลง
เรากำลังเตรียมงานกันอยู่นั้นซึ่งงานของเราวันที่ยี่สิบเจ็ด
ก็ให้ลบ แล้วตั้งเป็นส่วนตัวไว้นะ
เมียหมอปลามาตั้งเต็นท์อยู่ข้างไปทางโน้น
ตั้งส่วนตัวไว้
อ่าตั้งท่าว่าจะนอน อย่างดีเลยทีนี้ ตอนกลางคืนมาฝนตกถล่มมา
นี่รถเป็นสีขาว
ขยับเต็นท์มาอยู่ในบ้าน น้ำก็ยังไหลเข้ามาท่วมอาจารย์ก็เลยเกิดสังเวชหลายอย่างอยู่ ตอนเช้ามาอาจารย์บิณฑบาตแล้วก็ไปเรียกโยมที่บ้านชื่อนายโก้ โก้ว่างไหมแกบอกว่าจะกำลังจะไปเปลี่ยน ยางรถหกล้อ ที่เขาวงอาจารย์เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไป
ไม่ไปเลย คนลาวเขาแจ้งมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวพาอาจารย์ไปทำธุระสักสิบนาทีก่อนแกก็เลยเอารถมาแล้วก็ มารับอาจารย์ไปอาจารย์ก็ถือร่มไปด้วยตอนนั้นฝนก็ยังพรำๆอยู่ ก็เลยพอไปถึงหน้าวิหารหลวงเจ้าแม่ตะเคียน อาจารย์ก็เรียกจิมมี่มานี่ไปเรียกโยมพลมานี่หน่อย
เขาก็อยากไปซื้อแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็น
แกก็เลยวิ่งไปอีกสักหน่อยมารายงานบอกว่า โยมพลกำลัง
ทำไมผมยาว
ตัดผมให้ลูกชายอยู่อาจารย์ก็เลยได้ยืนคอยดูโน่นดูนี่ไปด้วยไม่นานก็ออกมา พอโยมพลเดินออกมาอาจารย์ก็บอกว่า โยมพล จะเอาฝนหรือไม่เอาฝน โยมพล จำคำตอบได้ได้ไหมวันนั้นนะบอกว่าไม่เอาฝน <laughs> อาจารย์มาบอกว่าถ้าไม่เอาฝนจุดธูปมา เจ็ดเล่มแกก็เลย จับธูปเจ็ดเล่ม แล้วก็จุดแล้วก็อาจารย์ให้อธิษฐานคำอธิษฐานอาจารย์เก็บไว้เป็นคำลับ แต่ว่าให้โยมพลอธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็ส่งธูปมาให้อาจารย์ใช่ไหม เออ แล้วอาจารย์ก็ยกขึ้นแล้วก็อธิษฐานถึง หลวงพ่อเจกษัตริย์หลวงปู่สอขอฝนสองวัน ใช่ไหม อ่าสามวันวันต่อต่อไปก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศแล้วแต่อันนั้นจะตกหรือไม่ตก อ่าก็หมดสิทธิ์ของเราแล้วเราสู้กับพายุได้นะสู้กับพายุนะ อาจารย์ซึ่ง
ตัวเลย
มีความมั่นใจอยู่ตลอดเวลา ว่าหลวงพ่อเจกษัตริย์นี่ไปช่วยเรา ได้ทุกงาน ทุกงานไม่เคย
จะเป็นแสน
อ่าไม่เคยขายหน้าอาจารย์จะงานใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่
สองแสน เกือบสองแสน
จะงานใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งงานเรานี่ก็เหมือนกัน คำอธิษฐานวันนั้นอาจารย์ขอเก็บเป็นความลับเฉพาะกิจของอาจารย์เพราะว่าจะจะเปิด
ทำไมไม่มีคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปเลย
จะเปิดไม่ได้บอกให้โยมพลอธิษฐานเพียงแค่สามคำเท่านั้นละ
แสนสองมั้ง
จะจำได้นี่แหละ แล้วก็ปรากฏให้เราเห็นว่า จริงตามคำอาจารย์ขอไหมล่ะ นะ นี่ก็คือว่าอานุภาพของหลวงพ่อจิตกษัตริย์ที่อาจารย์เชื่อมั่น ว่าท่านได้ช่วยชาติบ้านเมือง
มันจะไม่ได้
ช่วย คำอธิษฐานจะขอฝนก็ตาม
มา
จะเรียกว่าไม่ให้ฝนตกก็ตาม
มาแล้วหกล้านบาทแล้ว
ไม่ไม่รู้จัก
ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ
ต่างเรา
ก็เรียกว่าท่านมีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ตามที่อาจารย์ได้กล่าวที่พวกเราได้เคยไปกราบในวันนั้น
มีได้สร้าง
อะไร
ที่อาจารย์พูดมานี่ถูกต้องไหม
อะไรของบางทีหาย
เออ ไม่เพี้ยนเนาะทีนี้วันนี้อาจารย์ก็จะได้มอบอันนี้แหละให้พวกเรา เป็นที่ระลึกในวัน ที่พวกเราได้ทำบุญกัน สร้างศาลาสืบพระศาสนาอาจารย์ก็ ไม่มีอะไร อยากจะอนุอนุโมทนากับพวกเราก็มีหลวงพ่อเจกษัตริย์จำนวนหนึ่งร้อยองค์ ให้พวกเราได้ไปพิจารณาว่าจะมอบให้กับใครยังไงก็